ป้าชื่อป้าดวง เสร็จแล้วก็ดูแลที่ตรงนี้มา 4-5 ปีแล้ว แรกนี่ก็คือส่วนนี้นะถ้าตก โพเพโพเพเนี่ยป้าจะไม่กล้าเข้ามาแล้วเพราะว่าจุดนี้แรงมาก จุดนี้จะแรงมากเพราะว่ารถคันนี้เด็กเสียชีวิต หลายหลายศพอยู่
ครับ
ค่ะ เจอเหมือนกันแต่ว่าเขามาไม่ให้เห็นมาเป็นเสียง
ยังไง
จะมาเป็นเสียงคือมันจะเสียงเหมือน หลอดไฟระเบิดอะ เสียงเหมือนหลอดไฟระเบิดแต่ว่า พอไปดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรคือ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทุกวันนี้ยังแปลกใจหาสาเหตุไม่เจอเรื่องเสียงอะค่ะ แล้วซึ่งตรงนี้ก็จะมีพระมาสวดมาอะไรก็สมัยก่อนก็จะมีตำรวจมาเฝ้า 5-6 คนก็ไม่สามารถอยู่ได้ตรงนี้
อืม มีคนมาลองของบ้างไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขามีคนเฝ้าหรือไง
ก็เมื่อก่อนจะมีค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะ เบาลงแล้วแต่ก็ยังมีอยู่นะยังมีเรียกว่าเพราะว่าที่ตรงนี้แรงเขาว่าที่ตรงนี้แรงมาก
ควรไม่ควรก็แล้วแต่พิจารณานะครับ
รู้สึกว่าเขาเจอแบบเยอะๆแบบโหดๆมากอะ
ก็จะมีสองคันนะไอ้หกล้อคันมันจะมีคันขาวคันใช่ไหมแล้วก็หกล้อคันหนึ่ง หกล้อนั่นก็คือชนคนท้องเสียชีวิตแล้วคันขาวน่ะคนก็ขับรถผ่านน่ะเขาเห็นคนนั่งอีตรงข้างหน้ารถอ่ะ แล้วก็ถอยรถกลับมาดูใหม่อ่ะ
อือหือ
ข้างๆรถหกล้อค่ะ
แต่ถอยมาดูไม่มี
ไม่มี เขาไม่ไปไหนหรอก
คิดว่า
คิดว่าเขาไม่ไปไหน เพราะว่า ก็มีคนเจอจุดนี้แหละค่ะ
ครับ
พอเขาบอกว่าเขาต้องรีบไปทำสังฆทานให้เลยอ่ะ
จุดที่ยืนอยู่นี่นะ
ใช่ค่ะรถคันนี้แหละ
ฝาก อาจารย์หน่อยครับว่า มีวิธีไหนบ้างไหมที่จะ ปลดปล่อย ทำให้ พวกเขาเหล่านี้ไปสู่ชาติสู่ภพที่ดี มีทางแก้ไขไหมไงฝากบอกหน่อยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ